เขาตัดตัดแบบนี้ว่าเมื่อกี้เขาตัด แบบนี้
สิตัดแบบใดก็ตัดโลด
กระสาง อย่ามาสอก มันหลุดออกกับฟักทองแล้ว <laughs> มันไม่ติดกันกับฟักทองอ่ะก่อน เรียบร้อย เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ ว่ามันจะเป็นหน้าตายังไง
กูเบื่อเสียงกระแดะ
สวยงาม เนียนกริบเหมือนกองผ้าขาวบางสิบชั้น แต่จริงๆแล้วไม่ สวยงาม